สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ Kru Up ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 กันแล้ว เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการดูแลรักษาอุปกรณ์งานช่างกันค่ะ หากเราพูดถึงการดูแลรักษาอุปกรณ์งานช่างนะคะ เมื่อนักเรียนใช้เครื่องมือช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนควรดูแลบำรุงรักษา หรือหากชำรุดนักเรียนต้องนำมาซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนนำไปเก็บเข้าที่นะคะ เพื่อที่ครั้งหน้านักเรียนต้องการใช้อุปกรณ์งานช่าง นักเรียนจะได้นำมาใช้ได้เลย หรือเก็บไว้เป็นที่เป็นทางจะได้หยิบใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ โดยวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์งานช่างนะคะ ในข้อแรกเลยก็คือ ถ้าเครื่องมือช่างชำรุดนะคะ นักเรียนควรซ่อมให้อยู่ในสภาพที่ดีก่อนนำไปใช้งานนะคะ อย่างเช่น สมมติในภาพครูมีไขควงหนึ่งด้ามใช่ไหมคะ แต่ไขควงครูเกิดหักนะคะ ระหว่างตัวด้ามจับกับตัวหัวไขควงหลุดออกจากกันนะคะ ครูต้องนำมาซ่อมต่อกันให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โดยใช้กาวร้อนนะคะ หยอดและนำมาต่อกันให้แห้งสนิทดีก่อนจะนำไปใช้งานหรือจัดเก็บค่ะ ต่อมานะคะ ในข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือนักเรียนต้องทำความสะอาดเครื่องมือนะคะ งานช่างด้วยวิธีการที่เหมาะสม โดยนักเรียนต้องทำความสะอาดให้เหมาะสมกับเครื่องมือแต่ละชนิดนะคะ หลังจากที่นักเรียนใช้งานเครื่องมือช่างชนิดนั้นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นนะคะ อย่างสายวัดนะคะ หรือตลับเมตร นักเรียนก็ใช้ผ้าแห้งในการเช็ดทำความสะอาดก่อนจัดเก็บนะคะ เพื่อเป็นการเช็ดฝุ่นหรือสิ่งสกปรกที่ติดสายวัดนะคะ ขณะวัด และอย่างพวกครีมนะคะ ครีมต่างๆ ให้นักเรียนใช้ผ้าแห้งเช็ด แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิมตรงบริเวณที่เป็นโลหะด้วยนะคะ ก่อนนำไปจัดเก็บเนาะ วิธีการดูแลอุปกรณ์งานช่างนะคะในข้อที่3นะคะก็คือ เครื่องมือ งานช่างต่างๆที่เป็นโลหะนะคะนักเรียนควรทาน้ำมันกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะ อย่างเช่นพวกกรรไกรมีดเลื่อยนะคะ เพราะว่าถ้าหากนักเรียนใช้งานไปนานๆแล้วนั้นแล้วนักเรียนไม่ทาน้ำมันกันสนิมตัวโลหะต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดสนิมและผุพังได้ค่ะ และวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์งานช่างในข้อที่4นะคะข้อสุดท้ายก็คือ นักเรียนต้องจัดเก็บเครื่องมืองานช่างให้เข้าที่หรือเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์งานช่างอันไหนควรจัดเก็บในลักษณะใดอย่างเช่นอุปกรณ์งานช่างชิ้นใหญ่ๆนะคะหรืออย่างเลื่อยที่มีความคมนักเรียนควร ห่อให้เรียบร้อยนะคะแล้วจัดเก็บไว้ในที่ที่ ไม่มีคนเดินผ่านหรือสามารถเข้าไปเตะนะคะเลื่อยได้เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุดังนั้นต้องจัดเก็บให้มิดชิดนะคะส่วนอุปกรณ์งานช่างชิ้นเล็กๆนักเรียนก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยเพื่อที่นักเรียนจะได้หาได้ง่ายนะคะแล้วนำมาใช้งานครั้งต่อไปได้ง่ายค่ะ ในวันนี้นะคะหลังจากที่เราได้รู้วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์ทั้ง4หัวข้อไปแล้วนะคะครูก็จะมีแบบฝึกท้ายบทเรียนมาให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนที่เรียนไปในวันนี้นะคะก็คือวันนี้ครูจะให้นักเรียนทำนะคะเขียนสรุปวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์งานช่างทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ การเขียนสรุปจะเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะทั้งหมดเนาะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ